ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากจ้า ไปกระเพาะจ้ะ
ตรงไปเลยจ้ะ
ขอบใจจ้ะ โทษนะ คือเมล็ดเข้าไปไม่ได้จ้ะ ทำไมอ่ะ ไม่เคยได้ยินเหรอจ๊ะข่าวลือที่เขาบอกว่ากินเมล็ดเข้าไปแล้วมันจะไปงอกในท้องอ่ะ โอ้ยนั่นก็แค่ข่าวลือเจ๊เป็นไปไม่ได้ ไหนอะหลักฐาน มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน นี่ลูกหนูนะจะทิ้งไว้นี่ได้ไง ข่าวลืออะไรสาระอ่ะไม่เป็นไร เรามีบริการนวดด้วยลิ้นแล้วก็บดด้วยฟัน แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอสั่งฟันกับลิ้นแป๊บนึงนะจ๊ะ เฮ้ยทางนู้นน่ะ เตรียมงานหน่อย มีเมล็ดตรงนี้ ชิบหาย
แม่คะ ที่พี่เขาพูดถึงเรื่องข่าวลือนี่ยังไงเหรอคะ หนูไม่ดีเหรอคะ
ฟังแม่นะลูก ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เคยโดนนินทา เราไม่สามารถห้ามเขาพูดถึงเราในแง่ร้ายได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ใส่ใจได้ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครบนโลกนี้เห็น เราแค่รู้ว่าตัวเราเป็นยังไงก็พอแล้ว เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ